ข่าวด่วนข่าวใหญ่นะคะ ทุกคนตอนนี้ Taobao Thailand เนี่ยได้เปิดเวอร์ชั่นภาษาไทย เพื่อให้คนไทยเนี่ยสั่งของกันได้อย่างง่ายขึ้น ข่าวนี้นะเอามาจากประชาชาติธุรกิจเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเมื่อวานนี้เองนะ Facebook Page Taobao Thailand ก็เผยแพร่ข้อความบอกว่า เตรียมพบกับ Taobao Thailand เวอร์ชันภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการสั่งสินค้าด้วยตัวเองวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ทีนี้เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยมัน มันใช่ Taobao Official หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะอ่าล่าสุดนะเห็นแถลงการณ์ด้วย แถลงการบริษัทเถาเป่าประเทศไทยด้วยกระแสการเปิดตัวตอนนี้อ่าเวอร์ชันภาษาไทยนะ Taobao Thailand มีข้อสงสัยเป็นอันมาก เราก็เลยออกแถลงการดังนี้เขาบอกว่า Taobao Thailand เป็นชิปปิ้งอ้าว ชื่อทำให้สับสนมากเลยนะเนี่ย Taobao Thailand นะแล้วก็จดบริษัทเป็นบริษัทเถาเป่าประเทศไทยด้วยนะคะ บริษัทเถาเป่าจริงหรือว่าทำชื่อให้เหมือนเถาเป่านะคะ Taobao Thailand เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมร้านค้าใน Taobao Official ผู้ใช้บริการเนี่ยเฉพาะส่งปลายทางที่ประเทศไทยเท่านั้นแล้วก็เป็นรูปแบบออนไลน์นะภาษาไทยโดยได้รับการอนุญาตถูกต้องใช้ฐานข้อมูลหลัก Open เอ พี ไอ ดูยังไงก็เหมือนเถาเป่าอ่ะเออแต่มีธงชาติไทยติดด้วย คือหน้าเว็บโดยรวมบอกเลยเหมือนบริษัทชิปปิ้งอื่นๆที่มีการทำ เอ พี ไอ แบบนี้เหมือนกัน เอ พี ไอ ก็คือการที่เขาเนี่ยไปเขียนโค้ด นะทุกคนเขียนโค้ดเพื่อจะลิงก์กับสินค้าในเว็บเถาเป่าจริงๆโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าเว็บเถาเป่าจริงๆมันคือการเชื่อมต่อกัน แล้วการสั่งซื้อต่างๆก็จ่ายเป็นเงินไทยได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเข้าเว็บไซต์จริงแต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ใช่เถาเป่าจริงๆนะไม่ใช่เถาเป่าจริงๆเขาจดเว็บไซต์แบบนี้เลยทุกคน เถาเป่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์อยู่การปรับปรุงนะจะกลับมาใช้ได้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน อ่าเว็บไซต์เข้าไม่ได้แล้วนะทุกคนเสียใจด้วยนะคะมีเพื่อนๆบางคนก็ไปถามนะเว็บไซต์ของเถาเป่าจริงๆว่าคุณได้เปิดเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอื่นหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีนะคะเถาเป่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเว็บไซต์ที่เป็นภาษาต่างประเทศก็คือเป็นเว็บไซต์จริงๆเลยหน้าตาก็จะแบบนี้นะมันจะต้องเป็นเถาเป่า ดอท คอม นะไม่ใช่เถาเป่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แต่อย่างใดนะคะ ด้วยความสงสัยของเราเราก็ไปค้นหาใน Data นะคะบริษัทเถาเป่าประเทศไทยจำกัดนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลบริษัทของเขานะคือเขาก็เพิ่งเปิดมาได้ประมาณหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนที่ผ่านมานะคะ
ธุรกิจของเขาก็คือการขนส่ง
คือเป็นบริษัทชิปปิ้งนั่นเองนะบริษัทนี้ฉะนั้นอยากจะอบอกกับทุกคนแบบนี้ละกันว่า หนึ่งนะไม่ใช่เถาเป่าตัวจริงนะสองเป็นบริษัทชิปปิ้งที่อ้างนะแล้วก็เอาคำว่าเถาเป่าเนี่ยมาจดขึ้นทะเบียนในประเทศไทยฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้บริการก่อนที่เราจะสั่งของของเขาเนี่ยก็ พิจารณาดูให้แน่ใจก่อนนะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน